วันนี้ขอรีวิว ห้องเมนหลัก ที่ห้องใหญ่สุดนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ชั้น2ของตัวบ้าน ก็เป็นวิว มองออกไปเห็นทะเล และก็จะมี ชุดรับแขก สามารถ นำเบาะมานอนเพิ่มได้อีก2คน หากมีเพื่อนมามากขึ้นนะคะ จะมี เชลฟ์วางของ มีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า และภายในห้องน้ำ ก็จะมองเห็นวิวทะเล มีอ่างอาบน้ำ และมี ที่ล้างหน้าค่ะ จากชั้น2นี้เดินออกไปทางประตู ก็สามารถที่จะเห็นวิวด้านนอกได้ เป็นทางขึ้นไป ที่ถนน ในชั้น2นี้ จะมี หิน ธรรมชาติ เพราะว่าเป็นบ้านที่สร้างบนเขา ก็จะมีบางส่วนที่เป็นหิน ติดมาด้วย ตามนี้เลยนะคะ จากชั้น2ตรงนี้ เราก็จะขึ้นไปที่ Living Room ค่ะ ชั้น3เป็นที่สำหรับ นั่งเล่น รับแขก คาราโอเกะ และก็ เป็นห้องครัว นะคะ มองออกไป ก็จะมีเป็นระเบียงด้านหน้า ที่จะเห็นวิว ทะเลเช่นกันค่ะ อันนี้พอเราเดินขึ้นมา ถึง ชั้น4ก็จะมีห้องนอน อีก2ห้องนะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นไม้ทั้งหมดค่ะ จะเป็นห้องที่เห็นวิวทะเลเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีเตียง และมีห้องน้ำ สวยงามค่ะ จากปีกนี้ ไปอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีห้องนอนอีกหนึ่งห้อง สามารถที่จะนอนได้นะคะ
พรีเซนเตอร์ มันเก่าแล้วใช่ไหม
มานะคะข้างหลัง
คุณเอกชั้นหนึ่งนี่เห็นทะเลไหมคะ ชั้นหนึ่งนี่เห็นทะเลไหม
ไม่เห็นครับสู้ชั้นสามไม่ได้
ไม่อยู่ในชั้น